ไปแล้วไปแล้ว วันนี้เรามาประมาณเกือบ9 โมงเนาะ ฟ้าก็จะครึ้มๆหน่อย แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะ มีแดดนะคะ ลงไปแล้ว เมื่อวานนี้เราเก็บ เราก็ยังมี ป่าที่มันเหลือๆอยู่นะ นี่ค่ะเห็นลูกมันไหม เต็มเลย ลูก ดำๆเนี่ย นี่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 ด้วย นี่ค่ะ นี่ ดกมาก แต่ลูกมันไม่ค่อยโตนะ เห็นไหมคะนี่ลูกมันยังไม่ค่อยโตนะแต่ว่ามันดกดีจังเลย ต้นมันเตี้ยๆนี่ค่ะเต็มเลยนี่เห็นไหม มีแต่ดำๆไปหมดเลย เมื่อวานลุงแกเก็บอยู่นะแต่แกเก็บไม่หมดเนาะ เป็นดงเลยค่ะ วันนี้ถ้าไม่ได้20 ลิตรไม่กลับนะ <laughs> นี่ค่ะพี่น้องดูความมันดกเนาะ เต็มไปหมดเลยนี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆมีแต่ลูกใหญ่ๆอันนี้ในยูใช้วันนี้ยูใช้ อุปกรณ์ในการตักเนาะ เห็นไหมนี่ เต็มเลยนี่ เริ่มหอบนะ โอ้ยเยอะมากเลยนู่นทางนู้นนู่น เนี่ยมันเหลืออยู่แค่นิดเดียวเนาะป่านี้ เรื่อยนะคะก็จะเจอเรื่อยๆเลย ถ้ามันไม่ดกเนี่ยถ้าเกิดใช้อุปกรณ์ในการเก็บเนี่ยมันก็จะ เก็บยาก เก็บเหนื่อยหรือเปล่า ว้าว ดกเป็นต้นๆเลย นี่มีแต่blåbärทั้งนั้นเลยพี่น้อง อันนี้ยูเก็บแป๊บเดียวเอง ก็เก็บได้เป็นลิตรแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาเลย นี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูเกาะนี้เนาะ นี่เห็นไหม มีแต่ดำไปหมดเลย นี่ เต็มเลย เดี๋ยวดูลุงทำอะไร นี่ลุงแกก็นั่งพักแล้วนะคะ วันนี้เก็บแบบว่าสบายๆเนาะ เพราะว่าอากาศดี อากาศดีก็เก็บไปเลือกไปนะคะ นี่ ต้นมันเตี้ยนะ แต่ลูกมันใหญ่เนาะ ดกดี นี่เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ค่ะ ให้ดูต้นนี้นี่ เห็นไหม ป๊าดพี่น้อง มันคือดกแท้ มันจะดกไปไหนนี่ นี่เต็มเลย เนี่ยสอยแป๊บเดียวนี่เต็ม เนี่ยเกือบค่อนกระแต่งแล้ว เห็นไหมคะ เยอะมาก นี่ของลุงนะคะ ลุงแกก็นั่งเลือกใบออกเนาะ อันนี้เราก็จะเอามารวมกันนะคะ ของลุงแล้วก็ของยุเนาะ นี่วันนี้ ก็เกือบเต็มแล้วนะ เกือบเต็มแล้ว แดงสุด เทรวมกันไปเลย
Ja, den här måste vi rensa mer sen.
ยุเลนส์ไม่เอี่ยมเนาะ เลือกไม่ค่อยเอี่ยมนะ ของลุงแกก็จะเลือกดีหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็กลับไปล้างแล้วก็ไปเลือกกันที่บ้านอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ให้ลุงเนี่ยแกนั่งเลือกแล้วนะคะ ให้แกแยกใบออกแยกลูกออกเนาะ ตอนนี้เนี่ยก็นั่นน่ะก็เต็มแล้ว เกือบเต็มแล้ว กระแป๋งนึงนะคะ เดี๋ยวเริ่มกระแป๋งที่สองนะคะ นี่ก็ ไปเรื่อยๆเนาะ ลุงแกก็ช่วยเลือกใบออกนะคะ ยังมีนู่นกระแป๋งสีแดงๆอีกทางโน้นอีกอันหนึ่ง อันนี้เก็บแป๊บเดียวเองนะเนี่ย ไม่ถึง ประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ เพราะเราเจอป่าที่มันดกมากเลยนะเนี่ย ดกลูกนี่ไงไอ้ลูกสีแดงๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะแดง สวีเดนเขาเรียกว่าลูก ลิงงอนเนาะ ก็เอาไปทำแยมเอาไปทำ ขนมได้นะคะ เห็นปะ เนี่ยมันเต็มเลยตอนเนี้ย มันขึ้นเต็มมันก็จะอยู่ปะปนกับต้นนี่บลูเบอร์รี่นะคะ ยังไปอีกไกลๆเนาะ ไป ตอนนี้ฝนมันเริ่มจะตกเนาะ เหมือนฟ้ามันครึ้มๆน่ะ ค่ะ ตอนนี้ลุงแกก็นั่ง เลือกใบไม้ออกเนี่ยแกเริ่มปวดหลังแล้วนะ <laughs> แต่ทีนี้เนี่ยยุก็จะเก็บอีกแป๊บนึงเนาะ เนี่ยดูสิมัน จะไม่ให้เก็บได้ยังไง มันดกมากเลยนะ ดกมากๆ เนี่ยเห็นปะ ลูกใหญ่ด้วยเนี่ย นี่นี่นี่เต็มเลยเต็มเลย เต็มเลย เห็นปะ มันก็จะอยู่ใต้ใบเนาะ อยู่ใต้ใบ เห็นไหมเต็มเลย เดี๋ยวยุกจะเก็บอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยุกก็จะ กลับบ้านเนาะ นี่เห็นปะ นี่ยังเหลือเยอะมากนะ เหลือเยอะเลยป่านนี้ ฝั่งโน้นยังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวถ้าไงวันนี้ถ้าดูสีฟ้ามันครึ้มแล้วอะลมมันเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเก็บอีกแป๊บเดียวก็ ต้องกลับบ้านนะคะ นะคะ เกือบเต็มแล้ว ทั้งสองถังเลย เดี๋ยวยุกก็จะเก็บอีก แป๊บหนึ่งเนาะ อีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะกลับบ้านกันนะคะ นี่ก็บ่ายโมงแล้วเนาะ ก็นี่ก็เกือบ20 ลิตรนะคะ ลุงแกก็นั่งเลือกใบไม้ ออก จนแกปวดหลังแล้ว เราก็ปวดหลังแล้วลุงลี่เกน
Ja, du måste tänka på din rygg också.
อ๋อเราเริ่มปวดหลังเนาะ เดี๋ยวเรามาใหม่ แล้วก็ไปต่อตรงนู้นกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนเนาะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Bye bye!
วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ2กระแป๋ง วันนี้พอแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพาพี่แล้วก็มีเพื่อนๆมาเก็บด้วยกันเนาะให้ลุงพักแกให้ลุงแกพักวันหนึ่ง <laughs> วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบดูคลิปเก็บเห็ดแล้วก็คลิปเก็บผลไม้ป่าในเมืองนอกนะคะ ก็ฝากติดตามช่อง Yula Sweden ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย